สวัสดีค่ะครูจิ๊บ
อ้าว สวัสดีค่ะรับบี้ เดี๋ยวเรามาทักทายนักเรียนกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับครูจิ๊บจิรนันท์แล้วก็รับบี้นะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอ๊ะวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรกันเหรอคะ
แหมใจร้อนจังนะคะรับบี้ เรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ ก็เกี่ยวกับสิ่งที่ครูกำลังถืออยู่ในมือนี่แหละค่ะ
หืมขวดน้ำเหรอคะ เอ๊ะ หรือครูจิ๊บหมายถึงน้ำที่อยู่ในขวดคะ
ค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนวันนี้นะคะ ก็เกี่ยวกับน้ำที่บรรจุอยู่ในขวดนี้ค่ะ ซึ่งนักเรียนแล้วก็รับบี้เนี่ยทราบไหมคะว่าน้ำที่บรรจุอยู่ในขวดเนี่ยมาจากไหน
อืม มาจากฝน หรือว่ามาจากแม่น้ำ เอ๊ะหรือว่ามาจากทะเลคะ อืม แต่น้ำดื่มก็ไม่น่าจะเค็มนี่คะ รับบี้เริ่มไม่แน่ใจแล้วล่ะค่ะ
อ่างั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ ครูก็จะพานักเรียนแล้วก็รับบี้นะคะ ไปหาคำตอบกันค่ะ ซึ่งเรื่องที่จะเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องที่สี่ การหมุนเวียนของน้ำค่ะ เมื่อนักเรียนเรียนเรื่องนี้จบแล้วนะคะ ก็จะทราบว่าน้ำในขวดที่บรรจุอยู่เนี่ยมาจากที่ไหน และน้ำมีการหมุนเวียนเป็นอย่างไรค่ะ แต่ก่อนจะไปอ่านเรื่องกันนะคะ ครูอยากให้นักเรียนแล้วก็รับบี้นะคะ มาตอบคำถามในหัวข้อคิดก่อนอ่านกันก่อนค่ะ ซึ่งถามว่าการหมุนเวียนของน้ำบนโลกเป็นอย่างไร ระหว่างที่ตอบคำถามนะคะ นักเรียนสามารถกดพักวิดีโอไว้ก่อนได้ค่ะ เมื่อตอบคำถามเสร็จแล้วก็กลับมากดเล่นวิดีโอต่อนะคะในเรื่องที่เราจะอ่านกันนะคะ ก็จะมีคำสำคัญแทรกอยู่ด้วยหนึ่งคำค่ะ นั่นก็คือคำว่าวัฏจักรน้ำ หรือภาษาอังกฤษคือ water cycle เดี๋ยวนักเรียนแล้วก็รับบี้ลองออกเสียงดูสิคะ
วัฏจักรน้ำ Water Cycle
เยี่ยมเลยค่ะ แล้วนักเรียนแล้วก็รับบี้เนี่ยทราบไหมคะว่าคำว่าวัฏจักรน้ำเนี่ยคืออะไร รับบี้คิดว่ายังไงคะ
รับบี้เคยเจอคำว่าวัฏจักรตอนเรียนป สอง และป สาม ค่ะ เรื่องวัฏจักรชีวิตของพืชดอก วัฏจักรชีวิตของสัตว์ การเกิดกลางวันกลางคืน แล้วก็เรื่องการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์ค่ะ จำได้ว่าวัฏจักรเป็นการหมุนเวียนที่เป็นแบบรูปซ้ำๆอย่างต่อเนื่องค่ะ คำว่าวัฏจักรน้ำก็น่าจะเป็นการหมุนเวียนของน้ำที่เป็นแบบรูปซ้ำๆอย่างต่อเนื่องหรือเปล่าคะ
นักเรียนล่ะคะ ตอบว่าอย่างไรคะ คิดว่าคำตอบของรับบี้เนี่ยถูกต้องไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปหาความหมายของคำคำนี้จากการอ่านเนื้อเรื่องกันดีไหมคะ
ดีค่ะดีค่ะ
ค่ะ นักเรียนนะคะต้องตั้งใจอ่านเนื้อเรื่องนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องอ่านเพื่อจับใจความสำคัญของเรื่อง เพื่อที่จะนำมาตอบคำถามในหัวข้อคิดก่อนอ่านที่เคยได้ตอบกันไปแล้วด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปอ่านเนื้อเรื่องกันเลยค่ะ นักเรียนอ่านเนื้อเรื่องกันเสร็จแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะจากเรื่องที่อ่าน ตอนนี้เนี่ยนักเรียนแล้วก็รับบี้สามารถตอบครูได้ไหมคะว่าน้ำจากแหล่งน้ำต่างๆ เช่น มหาสมุทร แม่น้ำ ไปอยู่บนท้องฟ้าแล้วตกลงมาเป็นฝนได้อย่างไร รับบี้ล่ะคะ คิดว่ายังไงคะ
น้ำจากแหล่งน้ำที่มีการระเหยเป็นไอน้ำลอยขึ้นไปอยู่บนท้องฟ้าค่ะ จากนั้นไอน้ำก็จะควบแน่นเป็นละอองน้ำแล้วก็รวมตัวกันตกลงมาเป็นฝนค่ะ
เก่งมากค่ะรับบี้ แล้วไอ้น้ำที่ควบแน่นเป็นละอองน้ำรวมตัวกันอยู่บนท้องฟ้าเนี่ยเรียกว่าอะไรนะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะ แล้วรับบี้ล่ะคะจำได้ไหมคะ
เรียกว่าเมฆค่ะ รับบี้จำได้
อืม เยี่ยมมากค่ะ และเมื่อฝนนะคะตกลงมาก็จะไหลไปตามที่ต่างๆค่ะ บางส่วนก็สะสมอยู่ในชั้นใต้ดินค่ะ เอ แล้วนักเรียนและรับบี้ทราบไหมคะว่าน้ำจากแหล่งต่างๆระเหยเป็นไอน้ำได้อย่างไรคะ
อืม อ๋ออ๋อ เพราะน้ำได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์ ก็เลยทำให้น้ำระเหยกลายเป็นไอน้ำค่ะ รับบี้จำที่เคยเรียนเรื่องการเปลี่ยนแปลงสถานะของสสารได้ค่ะ
อืม เยี่ยมมากเลยค่ะรับบี้ที่รู้จักเชื่อมโยงความรู้จากสิ่งที่เคยเรียนมาแล้วนะคะ นักเรียนเองก็น่าจะตอบกันได้ใช่ไหมคะ มาดูกันต่อนะคะ เมื่อฝนตกลงมาแล้ว น้ำไหลไปตามที่ต่างๆ หรือสะสมในชั้นใต้ดิน สุดท้าย น้ำมาอยู่ในขวดที่เราดื่มได้ยังไงคะ
รับบี้รู้ค่ะ เขาก็เอาน้ำจากที่ต่างๆ ไปผ่านกระบวนการทำให้สะอาดขึ้น แล้วก็บรรจุลงขวดให้เราได้ดื่มค่ะ
ใช่ค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะเนี่ย
หูย รับบี้เพิ่งรู้นะคะเนี่ย น้ำที่เราดื่มอยู่ทุกวันมาจากแหล่งน้ำต่างๆหลายแหล่งเลยค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ เพราะน้ำบนโลกนะคะจะมีการหมุนเวียนไปอยู่ตามแหล่งต่างๆ โดยมีแบบรูปการเปลี่ยนแปลงซ้ำๆและต่อเนื่องค่ะ ดังนั้นน้ำที่เราดื่มในขวดนะคะ จึงมาจากแหล่งน้ำหลายๆแหล่งค่ะ
อืม แบบนี้เรียกว่าวัฏจักรน้ำใช่ไหมล่ะคะ
ถูกต้องค่ะ การหมุนเวียนของน้ำไปอยู่ตามแหล่งต่างๆ โดยมีแบบรูปการเปลี่ยนแปลงซ้ำๆและต่อเนื่อง เราเรียกว่าวัฏจักรน้ำนั่นเองค่ะ และตอนนี้เนี่ยนักเรียนแล้วก็รับบี้คงจะทราบความหมายของคำว่าวัฏจักรน้ำซึ่งเป็นคำสำคัญของเรื่องนี้กันแล้วนะคะ
รับบี้ทราบแล้วค่ะ
ค่ะ ที่เราได้เรียนรู้ไปนะคะ ในวัฏจักรน้ำเนี่ยก็มีอนุภาคน้ำอยู่มากมายค่ะ ซึ่งถ้าเราดูอนุภาคน้ำแต่ละอนุภาคเนี่ย นักเรียนคิดว่าอนุภาคน้ำในวัฏจักรน้ำจะไปอยู่ที่ใดบ้างคะ และเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง และอนุภาคน้ำจะมีโอกาสกลับมาที่เดิมได้หรือไม่อย่างไรคะ นักเรียนคิดว่ายังไงบ้างคะ แล้วรับบี้ล่ะคะคิดว่ายังไงคะ
รับบี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
ค่ะ ถ้าตอนนี้นะคะยังตอบคำถามไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ เพราะเดี๋ยวนักเรียนแล้วก็รับบี้นะคะ ก็จะได้ไปหาคำตอบจากการทำกิจกรรมต่อไปค่ะ และตอนนี้นักเรียนและรับบี้น่าจะสรุปสิ่งที่ได้จากการอ่านเรื่องในวันนี้กันได้แล้วใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวเราไปสรุปพร้อมๆกันนะคะ จากเรื่องที่อ่านในวันนี้นะคะ ก็สามารถสรุปได้ว่าน้ำมีการหมุนเวียนไปอยู่ตามแหล่งต่างๆ โดยมีแบบรูปการเปลี่ยนแปลงซ้ำๆและต่อเนื่องเป็นวัฏจักรน้ำค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาตอบคำถามในหัวข้อรู้หรือยังกันนะคะ ซึ่งเป็นคำถามเดียวกับในหัวข้อคิดก่อนอ่าน ที่นักเรียนเนี่ยเคยได้ตอบกันไปแล้วนะคะ เมื่อนักเรียนตอบคำถามในรู้หรือยังกันเสร็จแล้ว ก็ลองนำคำตอบมาเปรียบเทียบกับคำตอบที่เคยตอบไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ ระหว่างที่ตอบคำถาม นักเรียนสามารถกดพักวิดีโอไว้ก่อนได้ค่ะ เมื่อตอบคำถามเสร็จแล้ว ก็กลับมากดเล่นวิดีโอต่อนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ คำตอบของนักเรียนก่อนแล้วก็หลังจากการอ่านเรื่องเหมือนกันหรือเปล่าเอ่ย นักเรียนตอบว่าอย่างไรกันบ้างคะ รับบี้ล่ะคะ ตอบว่ายังไงคะ ครูขอดูคำตอบของรับบี้ได้ไหมคะ
ได้สิคะ รับบี้ตอบว่า น้ำบนโลกมีการหมุนเวียนไปยังที่ต่างๆ โดยน้ำจากแหล่งต่างๆ จะระเหยเป็นไอน้ำลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า แล้วไอน้ำควบแน่นเป็นละอองน้ำ รวมตัวกันตกลงมาเป็นฝน และไหลไปตามที่ต่างๆ หรือสะสมในชั้นใต้ดิน หมุนเวียนเป็นวัฏจักรน้ำค่ะ
เก่งมากค่ะ นักเรียนก็น่าจะตอบกันได้ใช่ไหมคะ ครูขอปรบมือให้ทั้งนักเรียนแล้วก็รับบี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็หมดลงเพียงเท่านี้นะคะ ครั้งต่อไปนักเรียนก็จะได้ทำกิจกรรมที่สี่ วัฏจักรน้ำเป็นอย่างไร ซึ่งจะเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของอนุภาคน้ำในวัฏจักรน้ำค่ะ นักเรียนสามารถเตรียมสิ่งต่างๆเหล่านี้มาสำหรับทำกิจกรรมได้นะคะ วันนี้ครูจิ๊บแล้วก็รับบี้ก็ต้องขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย